สวัสดีครับทุกท่านครับนะครับมุมกล้องอะไรก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับเดี๋ยวพยายามปรับแต่งกันไปแล้วกันแต่เรารอไม่ได้นะครับเรารอไม่ได้เราพยายามทำโจทย์ให้มันครบนะครับเผื่อคนไหนจะใช้สอบจะได้มีอะไรดูเอาไว้ฝึกด้วยกันนะครับเอาไว้ฝึกด้วยกันเดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ข้อนี้เป็นข้อ 26ครับถ้าเกิดคนไหนทำข้อ 26 ได้แล้วนะครับผมอยากให้ดูข้อ 27 ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัพต่อไปให้จากนี้กันเนื่องจากเป็นรูปรูปเดียวกันเวลาก่อนที่เราจะหาวิเคราะห์โครง truss เนี่ย method of joint method of section สิ่งที่เราพยายามทำกันก็คือว่านะครับก็คือพยายามหาแรงที่เกิดจาก support reaction ให้ได้ก่อนโอเคครับทุกท่านครับ เอาละครับผมก็เลยเริ่มครับผมเริ่มกันว่าดังนั้นเนี่ยอ่านโจทย์ก่อนครับว่าไอ้โครง truss ตัวนี้เกิดขึ้นจาก load ที่โชว์ฮะตามรูปครับ Determine the force in the member HD ฮะ HD อยู่ไหนฮะ HD อยู่นี่นะครับ CD ฮะ CD อยู่นี่นะครับวิสีไม่สวยเลย CD อยู่นี่ HD อยู่นี่และก็อีกตัวหนึ่งครับผมก็เป็น GD GD อยู่นี่ฮะ GD อยู่นี่ ดังนั้นครับทุกท่านฮะดังนั้นครบนะฮะครบอยู่นะครบนะ HD นะครับ CD และก็ GD ครับทุกท่านฮะถ้าเกิดโครง truss เราซับซ้อนแบบนี้และต้องการหาแค่แรงบางแรงแบบนี้เราจะทำอย่างไรดีครับเราก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตหา method of section ได้ไหมล่ะนะครับเพราะผมต้องการแค่ 3 ชิ้นนี้ผมตัดอย่างนี้ได้ไหม นะครับตัดอย่างนี้ได้ไหมนะครับผมพยายามตัดอย่างนี้เนื่องจากมีอันนนอยู่3ตัวนะครับ1 2 3ถ้าเราตัดอย่างนี้นะครับบางคนอยากตัดอย่างนี้นะครับก็สุดแล้วแต่แต่ถ้าเราตัดอย่างนี้นะครับตัดอย่างนี้มันก็จะเป็น method of joint D มีอันนนอยู่1 2 3 4 4 อันโนนนะครับ4อันโนนก็จะทำให้มันยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะสมการเรามีแค่ถ้าเป็น method of joint sigma sub x มีค่าเท่ากับ0 sigma sub y มีค่าเท่ากับ0ต้องมี2อันโนนเท่านั้นถึงจะแก้สมการได้ดังนั้นครับดังนั้นผมก็ขออนุญาตจะตัดกันแบบนี้เลยแล้วกันนะครับตัดแบบนี้ตัดแบบนี้ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูตัดแบบไหนก็ได้ค่อยๆหาไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับตัดแบบไหนก็ได้ค่อยๆหาไปทีละชิ้นทีละชิ้นมันได้คำตอบหมดนะครับแต่วิธีการตัดจะนำไปสู่คำตอบที่รวดเร็วหรือช้านั้นนะครับมันก็ต้องอาศัยระยะเวลานะครับอาศัยความชำนาญในการฝึกฝนนะครับอุ้ยพูดดีไหมพูดดีไหมที่จริงอ่ะอยากให้ไปดูคลิปต่อไปให้มันเยอะๆหน่อยนะครับยอดจะได้เพิ่มขึ้น <laughs> ใน YouTube นะครับโอเคละดังนั้นครับอันดับแรกเราบอกว่าเวลาจะหาอะไรก็แล้วแต่นะครับไอ้พวกโครง truss ที่เป็นแบบนี้เสร็จปั๊บเราก็จะไปหาสิ่งที่เรียกว่านะครับสิ่งที่เรียกว่าไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้ support reaction Support reaction ก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่าไอ A นี่เป็น pin นะ เป็น pin support ต่อต้านการเคลื่อนที่อยู่ 2 ฝั่งฮะต่อต้านการเคลื่อนที่อยู่ 2 แบบ คือก็ต้องมี AX แล้ว1นะครับ แล้วก็ต้องมี AY และ 1 ส่วนไอ้ตัว E ก่อนหน้านี้นั้นก็เป็น roller นะครับ roller มีต่อต้านการเคลื่อนที่เฉพาะในแนวผิวสัมผัส ในแนวผิวสัมผัสตัวนี้โชคดีเหลือเกินที่มันอยู่ในแกน y เลยกลายเป็น EY พอดิบพอดี เอาละครับทุกท่านฮะเอาละครับ หา support reaction ก่อน ปกติเนี่ยนะครับหา support reaction ถ้าเราจะใช้ชิ้นส่วนแค่ชิ้นส่วนนี้นะครับ เราสามารถหาแค่ตัว EY เราก็สามารถใช้กับข้อนี้ได้แล้วนะครับ หาแค่ EY ไม่ต้องหา AX ไม่ต้องหา AY ก็สามารถหาคำตอบของเราที่ต้องการสำหรับข้อนี้ได้แล้ว แต่เผื่อว่าผมจะหาทีเดียวให้มันเสร็จเลย เพราะผมต้องใช้ข้อต่อไปด้วยนะครับ ข้อต่อไปด้วย ผมบอกว่ามองทุกอย่างนี้เป็นระบบก่อน อย่าเพิ่งไปดูชิ้นส่วนภายใน เพื่อหา support reaction อยากได้ sigma E นะอยากได้แรง support ที่ E sub y ทำอย่างไรดี take moment ที่จุด A ฮะ เพราะว่าแรงที่ผ่านจุดหมุนโมเมนต์มีค่าเท่ากับ0นะครับ ย้ำแล้วย้ำนักย้ำหนา sigma โมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากับ 0 ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกฮะทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก ตัวไหนบ้างที่ทำให้เกิดโมเมนต์นะครับก่อเกิดโมเมนต์รอบจุด A แรง 30ทำให้เกิดโมเมนต์รอบจุด A ไหม ไม่เกิด เพราะว่าแนวแรงผ่านไปที่จุด A ตัวที่ทำให้เกิดก็คือครับ มีตัว 20 ครับ ห่างจากจุด A ในแนวตั้งฉากคือ 4 นะครับ คือตัว 20 กิโลครับ20 กิโลนิวตันห่างจากแนวตั้งฉากนะครับ แนวแรงห่างจากจุดหมุนในลักษณะตั้งฉากคือ 8 และไอตัว 40 ครับ แนวแรงห่างจากในแนวตั้งฉากชิ้นละ 4 4 4 เป็น 12 ทั้ง 3 ชิ้นนี้ก่อให้เกิดการหมุนในลักษณะตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นเป็นลบหมดเลยนะครับ ดังนั้นเป็นลบหมดเลย ก็เลยกลายเป็นลบนะครับ 20 กิโลกรัมคูณ 4 คนไหนชอบเขียนหน่วยเขียนหน่วยลงไปด้วยนะ แต่นี้ผมขออนุญาตไม่เขียนหน่วยเพราะว่าตัวหนังสือผมไม่สวย แต่ในผมสอบเมื่อกี้ผมเขียนนะครับ โอเค 20 คูณอยู่กับ 8 คือไอ้ตัวที่ 2 และก็มาตัวที่ 3 ไปลบอีกตามเคย 40 คูณอยู่กับ 12 นะครับก่อให้เกิดการหมุนลักษณะตามเข็มนาฬิกา เอาละครับทุกท่านฮะ แต่ตัวที่ก่อให้เกิดการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกมีตัวหนึ่ง นั่นก็คือตัวที่เราต้องการอยากได้ EY คูณกับนะครับแนวแรงห่างในลักษณะตั้งฉากกับจุดหมุนก็คือ 16 นะครับ คือ 16คือ 16 ทั้งหมดทั้งมวลนี้มีค่าเท่ากันกับ 0 เนื่องจากสมดุลมีอยู่ 2 แบบเท่านั้นแหละครับ มีสมดุลในแนวแกน มีสมดุลของแรง sigma x sub y sigma f sub x sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ0นะครับ แล้วก็สมดุลของโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ 0 ถ้าทุกท่านได้แล้วนะครับ ทุกท่านได้แล้วทุกท่านจะได้ออกมาว่า EY นี้นะครับ EY นี้มีค่าเท่ากันกับ อย่าลืมเด้อ YouTube มันกดหยุด stop ได้นะครับหยุด stop ได้ทำดูก่อนไม่ต้องรีบนะครับผมพูดช้าๆไปค่อยๆทำไปนะครับไม่ทันตรงไหนก็กดหยุด stop ดูก่อนว่าตัวเลขมันเหมือนกันไหมค่อยไปกันต่อนะครับจะได้ไม่เสียเวลาไหนๆก็เสียเวลามานั่งดูผมแล้วนะครับก็จะได้ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆโอเคครับ ปกติข้อนี้มันก็ทำได้แล้วนะทำได้แล้วนะแต่ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตหา sigma f sub x sigma f sub y สักหน่อยนะครับ sigma f sub x sigma f sub y สักหน่อย เอาละเอาละเอาละนะครับ sigma f sub x sigma คนไหนทำได้ทำไปก่อนเลยนะครับดูเป็นระบบเนาะ sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0นะครับมีแรงไหนบ้างที่ก่อให้เกิดกันเท่ากันกับ0 sigma f sub x ก็มีแค่ ax อย่างเดียวมีค่าเท่ากันกับ0นะครับ ax อย่างเดียวมีค่าเท่ากันกับ0ดังนั้นครับ ax ของเราเนี่ย ax ของเรามีตัวเดียวเลยก็เลยมีค่าเท่ากันกับ0นะครับมีค่าเท่ากันกับ0ไปดู sigma f sub y บ้างถ้าสมดุลต้องสมดุลทั้งแกน x และก็สมดุลทั้งแกน y sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ0มีตัวไหนบ้างที่ชี้ขึ้น ชี้ขึ้นมีอยู่2ตัวเท่านั้นแหละครับก็มีอยู่แค่นะครับ ay เท่าไหร่ไม่รู้ไปบวกกับนะครับไอตัว ey มีค่าเท่ากับ45กิโลนิวตัน45กิโลนิวตันแล้วก็ไปลบครับอี3ตัวนี้ลงหมดเลยลงหมดเลยลงหมดเลยครับลบกับ30ฮะบวก20บวกนะครับ20บวก40ฮะมีค่าเท่ากันกับ0ถ้าพิจารณาออกมาแล้วจะได้ว่า ay นี่ครับกดหยุด stop ทำก่อนนะครับกด stop ทำดูก่อนนะมีค่าเท่ากับ65กิโลนิวตันเอาละครับทุกท่านฮะเราได้ support reaction หมดแล้วตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเราก็จะไปดูกันต่อที่โครง truss ของเรานะครับโครง truss ของเราโอเคเนาะได้ support reaction แล้วนะครับได้ support reaction แล้ว เราก็สำหรับข้อนี้เราจะตัดกันบริเวณนี้ครับตัดกันบริเวณนี้คนไหนใช้นะครับคนไหนใช้ โทรศัพท์นะใช้ไอตัวไหนนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ กระดาษนะครับกระดาษก็ทำดูนะครับทำดูผมจะตัดอย่างนี้เลยนะครับผมจะตัดอย่างนี้เลยสำหรับผมนะตัดง่ายมากนะครับตัดง่ายมากสบายครับสบายครับ เอาละนะครับนี่ครับผมตัดมาแล้วนะครับเพื่อจะหาอยู่3ตัวด้วยกัน เพื่อจะหาอยู่3ตัวและทำให้ครบนะครับทำให้ครบ ทำให้ครบทำให้ครบทำให้ครบเอาละครับตัวไหนก็เขียน free body diagram ให้ครบตัดมาเสร็จเขียน free body diagram ให้ครบตัวนี้ E ใช่ไหมล่ะตัวนี้ E นะครับมีแรงชี้ขึ้นเพิ่งหามาได้เมื่อกี้หาเกือบตายนะครับหาเกือบตายออกมา EY มีค่าเท่ากับ65กิโลนิวตันใช่ไหมล่ะนะครับ65กิโลนิวตันใช่ไหมล่ะ อีก 2 แขนนี้นะครับจะไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งที่เราต้องการนะครับคือจุดจุดนี้คือเป็นจุด H นะครับและก็มีแรงตัวนี้นะครับเป็น member จากจุด D นะครับไปหาจุดที่เป็นจุด C นะครับไปหาจุดที่เป็นจุด C ดังนั้นพิจารณาแนวแรงนะครับแล้วก็ดูระยะทางให้ครบใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วโอเคเนาะตัวที่เราต้องการหามีอยู่ 2 ตัวนะครับมีอยู่2ตัวที่โจทย์ต้องการมีอยู่ 3 ตัวนะครับเราไม่ได้ต้องการอะไรหรอกนะครับผมโจทย์เขาอยากได้มีอยู่ 3 ตัวคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้และก็ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ดังนั้นเนี่ยผมสามารถหานะครับอันดับแรกผมหา method of section ผมก็จะได้แรงจาก member HD แรงจาก member CD ต่อจากนั้นผมจะไปหา method of joint ที่จุด D ต่อ ผมก็จะสามารถ sigma f sub x sigma f sub y นะครับผมก็จะได้แรงที่เกิดจาก member GD เหตุผลที่ผมทำ method of joint ที่จุด D เนื่องจากผมต้องการแรงที่ตรงนี้นะครับไม่ต้องตัดอีกครั้งหนึ่งใช้ method of joint ก็ได้ เพราะหลังจากนี้ถ้าเราสำเร็จ method of section เราจะได้แรงที่ member HD แรงที่ member CD นะครับเราต้องการแค่ member นี้นะครับไปหา method of joint ที่จุด D นะครับมี unknown 2 ตัว sigma f sub x sigma f sub y หาคำตอบได้แน่นอนนะครับหาคำตอบได้แน่นอน เอาละครับเอาละครับเขียน free body diagram ให้ครบนะครับมุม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 นี่นะครับรู้อยู่แล้วเนาะ4ตัวนะครับ สามเหลี่ยมนะครับยาวด้านเท่ากับ4นะครับด้านนี้ก็มีค่าเท่ากับ 45 องศา 15 องศา คนไหนไม่รู้ว่า 45 องศานะครับกดหยุด stop เหมือนเดิมนะครับค่อยๆดูมุมเรื่องนี้นะครับผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปโอเคโอเค โอเคละเริ่มกันนะครับเริ่มกัน นะครับที่จริงเรื่องมุมตัวนี้น่าจะคล่องกันแล้วนะครับถ้าคนไหนตามมาตั้งแต่ไอตัวที่เป็นนะครับผมพยายามเน้นนักเน้นหนานะครับไอเรื่อง ไอ ดูมุมดูอะไรนี้นะครับเอาละครับแนวแรงครับมีอยู่ 2-3 ตัวเราบอกว่าถ้าไม่เกิดว่าไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับไม่รู้ว่าเป็น tension หรือ compression นี้ให้มันเป็น tension ไว้ก่อนให้มันเป็น tension ไว้ก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ พอหลังจากที่เราคำนวณเสร็จแล้วมันจะเป็น tension หรือ compression เดี๋ยวจะออกมาในลักษณะตัวที่เป็น ลักษณะอะไรนะโอ้ยลืมแล้วนะครับผมออกมาเครื่องหมายจะสะท้อนออกมาในตัวที่เป็นนะครับในตัวที่ จากสมการเองนะครับ ถ้ามันไม่เป็น tension เหมือนกับ free body diagram เดี๋ยวมันจะสะท้อนออกมาเครื่องหมายติดลบมันก็จะกลายเป็น compression เองนะครับหรือคนไหนจะใส่เป็น compression หรือ tension สลับปะปนกันไปหมดก็ได้นะครับแต่บางทีมันก็รู้สึก ผมสำหรับผมมันงงๆนิดนึงนะครับผมใส่มันเป็น tension ไปหมดนั่นแหละออกมาเป็นบวกก็แสดงว่าเป็น tension ถ้าออกมาเป็นลบแสดงว่าเป็น compression นะครับโอเคละแล้วก็มีตัวหนึ่งก็ตัวนี้เป็น F นะครับ G H F G H โอเคครับ ผมเริ่มไปที่ตัวแรกครับเราบอกว่าเป็น method of section method of section ฮะทุกท่านฮะ method of นะครับ section นี้นะครับไหนๆก็มาถึงนี่แหละไหนๆมันก็จะปล่อยคลิปนานไปแล้วนะครับเราก็ไปนานกันต่อนะครับปล่อยให้มันยาวไปนะครับปล่อยให้มันยาวไป อยากรู้จังเลย อยากรู้แรงนี่ครับอยากรู้แรง FHD จังเลยทำอย่างไรดี อยากรู้แรง FGH จังเลยทำอย่างไรดี อยากรู้แรง FCD จังเลยทำอย่างไรดี ผมก็บอกว่าอันดับแรกสิ่งที่ผมอยากทำก็คือ ผมจะไป take moment ที่จุด H ก่อนเพื่อหาแรง FD เหตุผลที่ผมไป take moment ที่จุด H นี้นะครับ เนื่องจากแรงอันโนน2ตัวของเราพุ่งเข้าหาจุด H มันไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ฮะโมเมนต์รอบจุด H มีค่าเท่ากับ 0 และแรงจาก member GH แรงจาก member HD นั้นมีแนวแรงพุ่งเข้าหาจุด H ก่อให้เกิดโมเมนต์ที่มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นผมเอาตัวนี้เลยแล้วกันซิกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันกับ0ซิกมาโมเมนต์รอบจุด H มีค่าเท่ากันกับ 0 ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก เมื่อทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก แรงที่ก่อให้เกิดโมเมนต์ก็มีแค่ 40 แรง FCD และก็แรง ED 65 นะครับ แรง ED 65 กิโล45 กิโลนิวตันนะครับ45 กิโลนิวตันนะครับ45 กิโลนิวตัน ดูขนาดลอกนะครับ ขนาดหามาแท้ๆเกือบตายนะครับ ยังลอกมาผิดนะครับผม ตาไปดู AY ซะงั้นนะครับ โอเค ขออภัยขออภัยขออภัย นะครับขออภัย นะครับพลาดเยอะพลาดเยอะเพิ่งตื่นนะครับผม เอาเลยครับ เอาเลยครับซิกมา h sub h มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นก็เริ่มเลยครับ ตัวไหนบ้างที่ก่อให้เกิดมีทิศทวนเข็ม ก็มีแค่ตัว EY ครับ ก่อให้เกิดทิศทวนเข็ม นอกนั้นมีทิศตามเข็มนาฬิกาหมดเลย แรง 40 ก็มีทิศตามเข็ม แรง F นะครับ แรง FCD ก็มีทิศตามเข็มนะครับ มีทิศตามเข็ม โอเค เริ่มเลยนะครับ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด H มีค่าเท่ากันกับ 0 ตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็น 45 กิโลนิวตัน ห่างจากจุดหมุนในทิศทางตั้งฉากคือ2 member ห่างกันออกมาก็คือ ชิ้นละ 4 เมตรนะครับ ก็ออกมากลายเป็น 8 เมตร 8 เมตร มีทิศเป็นบวก ตัวต่อมาคือตัว 40 กิโลนิวตัน ทิศทางแนวของแรงนะครับ แนวของแรงก่อให้เกิดการหมุนในลักษณะตามเข็มนาฬิการอบจุด H ห่างจากจุด H นี้ทางตั้งฉากคือ 4 เมตรนะครับ ก็เลยกลายเป็นลบครับ ลบเท่าไหร่นะครับ ลบก็กลายเป็นลบ 40 คูณ 4 อีกตัวหนึ่งก็คืออีกตัวหนู FCD ก่อให้เกิดการหมุนทิศทางตามเข็มนาฬิการอบจุด H แนวแรงนะครับห่างจากจุด H ทิศทางตั้งฉากคือ 4 เมตร เลยกลายเป็นครับเลยกลายเป็น 45คูณ8ลบ40คูณ4แล้วก็กลายเป็นลบ FCD ฮะและก็ไปคูณอยู่กันกับ4เมตรมีค่าเท่ากันกับ0เมื่อทุกท่านคิดออกมาเสร็จสับแล้วจะได้ออกมาครับว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว FCD ตัวนี้นะครับออกมามีค่าเท่ากันกับ50กิโลนิวตันออกมาเป็นบวกแสดงว่าเครื่องหมายที่เรากำหนดให้นะครับในลักษณะนี้ เครื่องหมายที่เรากำหนดให้ใน free body diagram นั้นถูกต้องแล้วแรงนี้ออกมาเป็น tension นะครับออกมาเป็น tension ค่อยๆนะครับทุกท่านก็ค่อยทำไปค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากโอเคเนาะตัวถัดมาครับตัวถัดมาอยากรู้จังเลยว่าไอ้ตัว FHD นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตัว FHD นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ Unknown GH อยู่ในแนวหน้าพอดีนะครับอยู่ในแนวแกน x พอดี แรง CD อยู่ในแนวแกน x พอดีดังนั้นผมบอกว่าผมขอใช้ sigma F sub y มีค่าเท่ากับ0ได้ไหมแรงชี้ขึ้นเป็นบวก เอาตัวไหนบ้างล่ะที่อยู่ใน sigma F sub y ก็มีแรงตัวนี้ชี้ขึ้นจาก EY 45 กิโลนิวตัน ชี้ลง 40 กิโลนิวตันก็ออกมาเลยครับบวก 45 ลบ 40 นะครับบวก 45 ลบ 40 แล้วก็ไปนะครับแรงชี้ขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ F ของ member HD ออกมาก็กลายเป็น F ของ member HD ไปบวก F นะครับ HD และไปคูณอยู่กับนะครับ sin ใกล้มุมใช้ cos ไกลมุมใช้ sin sin 45 องศา มีค่าเท่ากันกับ0นะครับมีค่าเท่ากันกับ0คิดออกมาแล้วนะครับคิดออกมาแล้วเราจะได้ว่าไอ้ท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว F นะครับไอ้ตัว FHD นี้มีค่าเท่ากันกับครับ 7.071 กิโลนิวตันแต่พอเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันจะติดลบเหตุผลที่มันติดลบเนื่องจากว่าแท้ที่สุดแล้วเครื่องหมายที่เรากำหนดนั้นนะครับมันสวนทางกันจาก Free Body Diagram แท้จริงแล้วมันเป็นแรง compression นะครับแรง compression แล้วก็เป็นแรง compression กดลงที่จุด D ดังนั้นเราก็ได้แรงตัวนี้มาว่าเป็น compression นะครับเป็น compression ได้มาอีกแล้ว1ตัวใกล้หมดแล้วครับทุกท่านใกล้หมดแล้วไหนดูดิเช็คก่อนดิว่ากี่นาทีแล้วอุ้ยกำลังดีฮะกำลังดีทำโจทย์พวกนี้นะครับประมาณ20นาทีคุยกันไปทำกันไปนี่กำลังดีแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนทำเองนะครับเกิดคนไหนทำเองมันก็มันเร็วกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะเราทำเราไม่ได้พูดไปด้วยเนาะเราไม่ได้พูดไปด้วยเร็วกว่านี้แน่นอนผมพูดไปโม้ไปนะครับเหนื่อยบ้างผมก็แวะโม้นะครับผมมันก็เลยช้านิดหนึ่งช้านิดหนึ่งให้อภัยกันหน่อยให้อภัยกันหน่อยนะครับโอเคละ หลังจากนั้นครับก็เริ่มบอกมา มันจะได้สัมฤทธิ์ผลหรือไม่สัมฤทธิ์ผลเนี่ยนะครับเวลาทำโจทย์ตาม YouTube เนี่ยเราต้องทำไปด้วยนะครับจดไปเฉยๆเนี่ยนะครับจดไปเฉยๆเนี่ยเราไม่กลับมาอ่านอีกหรอกนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่นะครับผมก็ไม่ทำนะครับดังนั้นถ้าเจอปั๊บก็กดหยุด stop เช็คตัวเลขว่าเหมือนกันหรือเปล่าเช็คความเข้าใจของเราเหมือนกันหรือเปล่าให้ผมทำอย่างนี้อีกวิธีหนึ่งได้คำตอบเหมือนกันไหมนะครับก็สงสัยตรงไหนก็ถามมา ในคอมเมนต์ก็ได้หรือเข้าไปถามในเพจก็ได้เนาะโอเคครับตัวถัดมาเราบอกเลยว่าเราต้องการหาแรงนะครับต้องการหาแรงที่ member อีก member หนึ่งที่โจทย์ต้องการคือ member GD ไอตัว GD นี้ไม่รู้ทำอย่างไรล่ะแดงแกงก็เขียน free body diagram ให้ได้ก่อนนะครับเขียน free body diagram ให้ได้ก่อน ไม่รู้ว่าเป็น tension หรือ compression นะแต่ผมกำลังจะเขียน free body diagram ที่เกิดขึ้นที่จุด D นะครับทุกท่าน เกิดขึ้นที่จุด D ไม่รู้เป็น tension หรือ compression มีชิ้นไหนบ้างที่ทำที่จุด D นะครับมีชิ้น GD ไม่รู้เป็น tension หรือ compression ให้เป็นนะครับ tension ไว้ก่อนเป็น F ของ member GD นะครับ member HD กดลงมานะครับทำมุม 45 องศากดลงมาตัวนี้นะครับกดลงมานะครับกดลงมาเป็น member HD เพิ่งหามาได้เมื่อกี้นะครับเพิ่งหาได้เมื่อกี้และรู้ด้วยว่าเป็น compression เนื่องจากเราเพิ่งหามาได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็น FCD FCD เพิ่งหามาได้ว่าเป็น tension นะครับเพิ่งหามาได้ว่าเป็น tension ก็กลายเป็น FCD และอีกชิ้นนี้ไม่รู้ว่าเป็น tension หรือ compression เป็น FCD ก็ให้เป็นนะครับให้เป็น tension ไว้ก่อนให้เป็น tension ไว้ก่อนที่จริงเราก็ไม่ได้สนใจมันหรอกนะครับผมให้เป็น tension ไว้ก่อนแต่เขียน free body diagram มันต้องเขียนให้ครบนะครับจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคละครับแรงเดียวที่เราต้องการหาคือแรง FGD บังเอิญว่าอยู่นะครับบังเอิญนะครับบังเอิญว่าอยู่ในแนวแกนดิ่งพสุธาพอดีดังนั้นผมก็เลยขออนุญาตเขียนว่าเป็น sigma F sub y อย่างเดียวก็พอแล้วที่จุด D method of joint นะครับที่จุด D นะครับ method of joint เนาะที่จุด D นะครับ sigma F sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 มีแรงตัวไหนบ้างที่ชี้ขึ้นก็มีตัวเดียวแหละครับคือ FGD ที่ชี้ขึ้นเลยกลายเป็น FGD ฮะชี้ขึ้นแล้วก็ไปลบค่ะไปลบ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 นะครับกดเข้ามาไปลบต้องการหาแรงที่แกน y ต้องแตกเข้าแกนลืมหรือยังว่ามุมนี้เท่ากับ45องศาเนาะ แตกเข้าไปเลยกลายเป็นลบฮะลบ FDH เพิ่งหามาได้นะครับใส่เป็นตัวเลขเลยลบ 7.071 นะครับคูณอยู่กับไซน์45 องศามีค่าเท่ากันกับ0นะครับมีค่าเท่ากันกับ0เมื่อหาคำตอบเสร็จแล้วทุกท่านจะได้ว่า FGD นี้ออกมานะครับมีค่าเป็นบวก 5 กิโลนิวตันเครื่องหมายที่เป็นบวกมาสะท้อนว่าไอ้ตัวที่เรากำหนดนั้นใน free body diagram นั้นถูกต้องแล้วแสดงว่าแรงตัวนี้ออกมาเป็นแรง tension นะครับเป็นแรง tension โอเคละนะครับโอเคละ ดังนั้นข้ออย่างนี้ครับข้ออย่างนี้ก็อย่าพลาดนะข้ออย่างนี้ก็อย่าพลาดแต่เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ย เรื่องนี้ก็อย่าพลาดนะครับเรื่องนี้อย่าพลาดมันไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรก็เหมือนบทที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้แต่ทำให้เป็นโครงสร้างที่มันรู้สึกว่าจะสนุกสนานมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ขนามือพวกเรา ข้ออย่างนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนะครับอยากให้ทุกท่าน จำคอนเซปต์ Zero Force Member ได้ไหมว่าถ้าชิ้น 2 ชิ้นนั้นนะครับชิ้น 2 ชิ้นนั้นมันขนานกันนะครับชิ้น 2 ชิ้นนั้นมันขนานกันและมี member หนึ่งมาเสียบตรงกลางชิ้นนี้จะมีค่าเท่ากับ มีแรงมีค่าเท่ากับ zero นะครับมีค่าเท่ากับ0นะครับมีค่าเท่ากับ0ไปลองเช็คดูว่ามันเป็น0จริงหรือเปล่าอย่าลืมนะครับที่เป็นข้อสอบข้อกาเนี่ยไอ้ zero force member เนี่ยชิ้นไหนเป็น zero force member เนี่ยนะครับออกบ่อยมากออกบ่อยมากนะครับแล้วก็ไม่ขนามือเราหรอกนะครับไม่ขนามือเรา เดี๋ยวผม บอกว่าไหนๆก็ทำข้อนี้แล้วนะครับทำข้อนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากให้ไปดูข้อถัดไปด้วยนั่นก็คือข้อที่27นะครับเป็นรูปเดียวกันเราจะได้ไม่ต้องไปหาsupport reaction ใหม่แล้วเจอกันในข้อที่27ครับทุกท่านฮะเขียนผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยและเจอกันเนาะสวัสดีครับ